สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับปูเป้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับหัวข้อที่จะพูดในวันนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างร้อนแรงนะครับแล้วมีหลายคนสนใจกันมากเลยนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือ Food Supplement นะครับที่เรากินเข้าไปแล้วเคลมว่ามันกันแดดให้เราได้นะครับคือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันฟังดูดีอะแต่หลายๆคนก็จะมีข้อสงสัยมีคำถามในใจว่าแบบมันมันทำได้จริงเหรอ มันมันทำงานยังไง หลอกลวงหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดมันทำงานได้จริงๆ นั่นแปลว่าเรากินแล้วเราไม่ต้องทากันแดดหรือเปล่านะครับ แล้วมันเข้ากับเทรนด์ของปีนี้พอดีคือเทรนด์ร้อนมาก ปีนี้เป็นปีที่แดดแรงมาก แล้วร้อนสุดๆ ร้อนในรอบกี่สิบปีไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แต่ทุกคนสนใจกับเรื่องนี้กันมากๆเลย คือมันไม่ได้เพิ่งมีผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ออกมานะครับ มันมีออกมานานแล้วเหมือนกัน แต่ผมไม่เคยได้ลอง เพิ่งมาได้ลองตอนนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็หาข้อมูลอะไรต่างๆ แล้วเจอสิ่งที่น่าสนใจที่ปูเป้จะเอามาสรุปนะครับในสิ่งที่หลายๆคนสงสัย แล้วคิดว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ ยังไงก็ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ได้เพิ่งมีผลิตภัณฑ์ในลักษณะที่เคลมว่ากินเข้าไปแล้วช่วยกันแดดให้เราได้ปูเป้ได้ยินมาแบบเป็นสิบปีแล้วอะตั้งแต่ปูเป้อยู่มัธยมห้านะครับมีเพื่อนเป็นคนฮ่องกงแล้วเขาก็ชอบมีอะไรประหลาดๆที่เมืองไทยไม่มีตอนนั้นนะครับ มาให้เราได้เห็นเสมอเลยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วเคลมว่ากันแดดได้ซึ่งปูเป้ก็จริงเหรอวะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็มีคำถามลักษณะนี้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เคลมว่ากินเข้าไปแล้วกันแดดนะแล้วมันจริงเหรอปูเป้ก็ไม่เคยกินครับแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากแต่ให้คำตอบในลักษณะความเห็นส่วนตัวนะครับผมพอดีว่าช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับทางแบรนด์ Verena มีการส่งเจ้าตัว Nutroxsun อันนี้มาให้ได้ลองกินแบบกินกันเป็นเดือนเลยเพราะแบบให้มาเยอะมากนะครับผมแล้วก็ผมไปได้ลองหาข้อมูลดูแล้วรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างคือเจ้าตัวสารเนี่ยนะครับผมที่เรากินเข้าไปแล้วเคลมว่าช่วยลดผลกระทบจากรังสี ยู วี หรือกันแดดให้เราได้เนี่ยมันมีมาหลายตัวมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารสกัดจากใบเฟิร์นเบต้าแคโรทีนผสมวิตามินซีวิตามินอีไลโคปีนโปรไบโอติกนู่นนี่นั่นโน่นบางงานวิจัยก็บอกว่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้กินแล้วมันปกป้องผิวได้มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางงานวิจัยก็บอกว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวในสิ่งที่ใช้ในตัว Nutroxsun อันนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะใหม่กว่าตัวอื่นๆคือสารสกัดที่ใช้ในตัว Nutroxsun นะครับมันเป็นสารสกัดที่มาจากผลเกรปฟรุตที่ยังโตไม่เต็มที่นะครับเขาเคลมว่ามันมีพวกสารกลุ่มโพลีฟีนอลอะไรต่างๆเยอะกว่านะครับผมหลักๆในนั้นคือพวก gallic acid นะครับผมแล้วก็สารสกัดอีกอันหนึ่งก็คือตัวสารสกัดจากโรสแมรี่นะครับเขาเคลมว่าสองตัวนี้เมื่อใช้เข้าไปด้วยกันนะครับมันจะเสริมฤทธิ์เสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันประมาณนี้นะนะครับการทดสอบของเขาที่มีการตีพิมพ์ในงานวิจัยอะครับมีอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับผมคือเขาใช้สารสกัดเจ้าตัวสองอันนี้ครับในความเข้มข้นสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมแล้วพบว่าในระยะที่เขาทดสอบทั้งหมดแปดสิบห้าวันนะครับพอครบที่ประมาณแปดสิบห้าวันนะครับมันลดผลกระทบจากรังสี ยู วี ได้ประมาณ ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลที่ได้ก็ฟังดูดีประมาณนี้นะครับหลักการทำงานของตัว Nutroxsun หรือพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กินเข้าไปแล้วเคลมว่ากันแดดให้เราได้เนี่ยครับมันต่างกับผลิตภัณฑ์ sunscreen หรือครีมกันแดดที่เราทาลงไปอยู่นะครับผมสรุปง่ายๆก็คือว่าเวลาเราทาผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดนะครับทาลงไปบนผิวหลักการของมันก็คือการสะท้อนมันออกไปหรือไม่ในเรื่องของการดูดซับนะครับผมแล้วเปลี่ยนพลังงานของรังสี ยู วี ให้เป็นความร้อนนะครับผมซึ่งครีมกันแดดที่เราทาลงไปไม่มีตัวไหนที่ป้องกันเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สารกันแดดที่เป็น chemical บางตัวนะครับจะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระหลังจากที่มันดูดซับรังสี ยู วี ได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ส่วนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กินเข้าไปแล้วเคลมว่าป้องกันแสงแดดให้เราได้นะครับทำงานที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คือพอเวลารังสี ยู วี ตกกระทบเข้ามาถึงผิวเสร็จปุ๊บความเสียหายมันก็เกิดครับมันก็เกิดในเรื่องของอนุมูลอิสระนู่นนี่นั่นโน่นก่อให้เกิดการอักเสบของเซลล์ก่อให้เกิดในเรื่องของตัวเอนไซม์ที่ทำลายคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดขึ้นแต่เจ้าตัวสารสกัดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปดูดซับอนุมูลอิสระไปลดผลกระทบของความเสียหายของเซลล์ลดการอักเสบของเซลล์แล้วก็ไปลดนะครับผมในตัวเอนไซม์ที่เข้าไปทำลายคอลลาเจนพูดง่ายๆก็คือความเสียหายมันเกิดแหละแต่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับนี่คือคอนเซปต์ของมันคือจะเห็นได้ว่าหลักการทำงานของมันไม่เหมือนกันครับแล้วโดยส่วนตัวปูเป้ก็มองว่ามันไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้ด้วยข้อมูลที่ปูเป้ไปหามาเพิ่มเติมคือถ้อยแถลงการของ American Academy of Dermatology นะครับเขาก็มีความเห็นที่ปูเป้ก็เห็นด้วยเลยแหละว่าแบบว่าปัจจุบันนี้ครับมันยังไม่มีข้อมูลมากพอที่จะสรุปหรือบอกได้ว่าเฮ้ยเจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กินเข้าไปแล้วเคลมว่ากันแดดได้เนี่ยมันจะสามารถเอามาทดแทนนะครับผมการทาครีมกันแดดเป็นประจำได้คือยังไงก็ตามนะครับครีมกันแดดยังคงเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับกันนะครับในการที่จะปกป้องผิวของเรานะครับจากความเสียหายของรังสี ยู วี ควบคู่ไปกับการหลบแดดคือถ้ามีร่มเงาให้พยายามให้หลบร่มเอาไว้นะครับไม่ออกแดดตอนช่วง สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสามโมงสี่โมงนะครับแล้วก็ ถ้าเรามีร่มให้กางร่มมีแว่นกันแดดสวมแว่นกันแดดนะครับมันยังเป็นสิ่งที่แบบนี่คือนี่คือเมนหลักที่คุณต้องทำแล้วปูเป้นะครับก็มองว่าการที่เรากินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เคลมว่าช่วยเรื่องการปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับมันเท่ากับการที่เราแบบว่าเราใช้ครีมกันแดดไปด้วยเรากิน supplement ตัวนี้ไปด้วยครับมันจะเป็นการที่เรามีเกราะป้องกันสองชั้นเรามีป้องกันด้วยกันแดดแล้วแล้วจากภายในแล้วก็มีเจ้าตัว supplement ที่เรากินเข้าไปไปสะสมเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งข้างในเนี่ยนะครับมันเป็นการเสริมซึ่งกันและกันเพื่อให้เราได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการปกป้องผิวของเราจากความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากรังสี ยู วี ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ Nutroxsun นะครับสิ่งที่ปูเป้ชอบมากๆเลยคือมันอร่อย <laughs> มันกินง่ายมากๆครับรสชาติมันเหมือนน้ำแบบพันช์ผลไม้อะที่แบบกินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกเย็นคอแบบสดชื่นนะครับเขาบอกว่ามันเป็นผลจากสารสกัดจากตัวโรสแมรี่ตัวนี้อ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ปูเป้มองว่ามันโอเคมากๆเลยคือนอกจากที่มันจะมีตัวสารสกัดโรสแมรี่กับตัวเกรปฟรุตแล้วนะครับมันยังมีไลโคปีนมีวิตามินซีมีตัวพรีไบโอติกนะครับผมเป็นตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่เสริมในเรื่องของแบบว่าเจ้าตัวโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียที่ดีของเรานะครับผมประมาณว่าอีงานวิจัยอื่นๆน่ะที่มันบอกว่าอะไรที่บอกว่ากินแล้วเคลมในเรื่องของการปกป้องผิวแล้วได้มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ใส่ไปด้วยนะครับผมที่ผมแป้มองว่ามันโอเคมากๆเลยนะคือการใส่คอลลาเจนมาให้ด้วยนะครับเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์อีก หมื่น มิลลิกรัมซึ่งปูเป้เป็นคนที่กินคอลลาเจนอยู่แล้วครับแล้วโดสที่กินที่เราแนะนำกันนะครับก็คือ ห้าพัน ถึง หมื่น มิลลิกรัมอยู่แล้วปกติปูเป้จะกิน ห้าพัน นะครับผม หมื่น ก็กินได้แต่ด้วยเรื่องของเงินเนี่ยนะครับโดสของการกินคอลลาเจน ห้าพัน มิลลิกรัมที่ปูเป้กินค่าเฉลี่ยของที่เราต้องจ่ายมันอยู่ที่ประมาณแบบ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทอยู่แล้วนะครับแต่นี่คือได้ double dose ของตัวที่กินด้วยราคาเต็มก็คือประมาณห้าสิบเก้าบาทมันยังไม่ลดราคานะอะไรเงี้ยยังไม่รวมกับโปรโมชั่นซึ่งปูเป้มองว่าแบบแค่ตัวคอลลาเจนเฉยๆมันก็แบบมันก็โอเคอยู่แล้วแต่เมื่อรวมเข้ากับตัว Nutroxsun สารสกัดอะไรอย่างเงี้ยครับปูเป้มองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคกับการลงทุนของเราเนี่ยนะครับดังนั้นข้อสรุปง่ายๆที่ปูเป้จะมีให้กับทุกคนนะครับที่กำลังสนใจผลิตภัณฑ์ Nutroxsun หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆที่เคลมว่ากินเข้าไปแล้วกันแดดให้คุณได้อะคือถ้าคุณแบบมีงบกินเข้าไปแล้วไม่เดือดร้อนเงินในกระเป๋าสตางค์นะกินไปเหอะคือคือมันดีอะค่ะมันมีประโยชน์เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทดแทนการทาครีมกันแดดให้คุณได้คุณต้องทาครีมกันแดดเป็นประจำอยู่ดีนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของผลของผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการป้องกันรังสี ยู วี คุณได้จากการกินน่ะไม่ใช่กินเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วมันจะทำได้เลยคุณต้องกินอย่างต่ำนะครับติดต่อกันทุกวันห้าสัปดาห์เป็นต้นไปประมาณนั้นน่ะนะครับดังนั้นข้อมูลตรงนี้ปูเป้คิดว่าเอ้ยมันมันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมเราหวังว่าทุกคนก็จะชอบกันสำหรับวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะนะครับก็ต้องคอยติดตามชมกันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ปูเป้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย